ารที่เขามีสิทธิ์เป็นเจ้าของด้วยนะครับ
ฮะ
เพราะนั้นเนี่ยถ้าพูดถึงเรื่องความมั่นคงด้านอาหารจึงมีประเด็นที่สำคัญต้องพิจารณาว่าถ้าพูดถึงว่ามันคืออะไรมันทำไมต้องมาพูดในตอนนี้เนี่ย
เออ
อันนี้เป็นเรื่องสำคัญที่ต้องพิจารณาเพราะว่าสถานการณ์ตอนนี้มันเริ่มเปลี่ยนแล้ว
โอ้
ฐานอาหารมันเริ่มหายไปจากชุมชน หมายความว่าฐานการผลิตอาหารไม่ว่าจะเป็นเรื่องป่าชุมชนไม่จะเป็นว่าเรื่องแหล่งน้ำนะครับเรื่องฐานการผลิตก็มีแต่ข้าวอย่างเดียวไม่มีปูปลานาน้ำไม่มีอะไรเลย
เออ
แต่ว่าสิ่งที่มันเพิ่มขึ้นมาก็คือเรื่องของการซื้อตามซุปเปอร์ต่างๆตามมุมต่างๆเพราะฉะนั้นเนี่ย ถามว่าเรื่องอาหารซึ่งเป็นปัจจัยสำคัญของชีวิตของเราเนี่ยมันพูดถึงความมั่นคงของชาติด้วยมันหมายถึงความมั่นคงของมนุษยชาติด้วย
อ๋อ
นั้นเรื่องราวแบบนี้จึงเป็นเรื่องที่ต้องหยิบขึ้นมาพูดตอนนี้เพราะว่ามันเปลี่ยนมือแล้ว
ฮะ
อยากจะบอกท่านผู้ฟังและผู้เข้าร่วมนะครับว่าตอนนี้เนี่ยอาหารเราได้เปลี่ยนมือแล้ว จากเกษตรกรที่ผู้เคยผลิตอาหารตอนนี้ไปอยู่ที่บริษัททุนการเกษตรแล้วครับ
อ๋อ
เกษตรและอาหารไปอยู่ตรงนั้นเกือบหมดแล้ว
แล้วมันเสียหายตรงไหนถ้าเปลี่ยนมือจากเกษตรกรไปเป็นบริษัทไม่ว่าชาติไทยหรือข้ามชาติหรือชาตินี้ไปชาติหน้าเนี่ย
ก็
มันเสียหายตรงไหน
ถามว่ามันเสียหายตรงไหนก็เราไม่ได้เป็นเจ้าของแล้ว
อ๋อ
แล้วทุกคนตอนนี้เนี่ยถ้าดูง่ายๆนะครับถ้ากินไก่ฟาร์มนี้ถ้ากินข้าวหม้อนี้ด้วยกันแกงหม้อนี้ด้วยกันคน200คนในวงนี้ ถ้าบอกว่าอาหารตรงนี้ไม่ปลอดภัย
อืม
ถ้าเดินเข้าไปในซูเปอร์แล้วซื้อหมู ตัวนี้หมูในห้างนี้ มีสารปนเปื้อนทุกคนก็ได้ครับแต่ว่าถ้าสมมุติว่าฐานอาหารของชุมชนที่มันมีการกระจายตัวอยู่เนี่ยการถืออาหารและแหล่งที่มาของอาหารที่ขึ้นอยู่กับนิเวศเนี่ยเพราะนั้นเนี่ยความเป็นเจ้าของคือเรื่องสิทธิอันพื้นฐานของมนุษย์
อืม
ที่เราจะต้องเป็นเจ้าของอาหารเองและเป็นผู้เข้าถึงอาหารได้ด้วยไม่ใช่เป็นเจ้าของอยู่ 2-3 บริษัทใหญ่
อ๋อ
ถามว่าเสียหายตรงไหนมันก็เสียหายตรงที่ว่าอธิปไตยเราอยู่ตรงไหนครับ
ครับ
เราไม่มีสิทธิ์ในการที่จะแม้ก็บอกว่าราคาข้าวจะเพิ่งขึ้นนะครับในขณะที่ผมเป็นคนผลิตข้าวด้วย
อ๋อ
เนื้อหมูจะเพิ่งขึ้นนะครับเดี๋ยวธงฟ้าก็บอกว่าราคาถูก
เขาอยู่ข้างๆกันนะพงฟ้าจะพูดดัง
แต่ว่าเรื่องสาระสำคัญที่ว่ามันเสียหายตรงที่ว่า สิทธิขั้นพื้นฐานของมนุษย์เราที่พูดถึงชุมชนท้องถิ่นที่เป็นเจ้าของผลิตอาหารเนี่ย มันได้หมดสิทธิ์ในการที่จะเป็นเจ้าของแต่เป็นเพียงแรงงานในการรับจ้างผลิตอาหารเท่านั้นเอง
พี่ต้อยกำลังจะบอกว่าในอดีตเนี่ยเรื่องการทำมาหากินนี่มันกระจายตัว
ครับผม
ในมีในมั่นในคงไรในอะไรก็ทำปลูกกัน
ครับ
แต่ต่อไปในมีในมั่นในคงจะเปลี่ยนบทบาทจากเกษตรกรที่มีความเป็นอิสระจะกลายเป็นลูกจ้าง
เป็นลูกจ้าง
ของบริษัทก็คือกระจุกตัวอยู่ที่ไม่กี่ราย
พี่น้องผมเลี้ยงไก่นะครับเลี้ยงไก่ให้บริษัทไก่ยังต้องชั่งกิโลเลยครับคนที่เลี้ยงไก่ไข่ไม่มีสิทธิ์ในการที่จะกินไข่ตัวเองที่เลี้ยงต้องเอาเข้าไปบริษัทก่อนแล้วค่อยจากซื้อจากบริษัทมากิน
ครับ อืม โอ้
เห็นไหมครับพี่น้องปลูกข้าว ก็ต้องเอาข้าวไปขายก่อนแล้วค่อยซื้อข้าวมากิน
เออ
ถามว่ามันเกิดขึ้นได้ยังไงในสังคมไทย ตอนนี้มันเป็นแล้วครับตอนนี้มันเปลี่ยนแล้วอยากจะบอกผู้บริโภคว่าไก่ที่เรากินตอนนี้นะครับเขาเลี้ยงแค่20
อืม
วัน
ฮะ
20 วันครับไปดูได้เลยที่ลพบุรีไก่ย่าง
2 อาทิตย์เศษเนี่ยนะ
เรากินทุกวันครับ
อ๋อ
ไก่ย่างตัวหนึ่งเนี่ยน้ำหนักมันจะไม่เกินกิโล2 ขีดนะครับถอนขนแล้วเครื่องในออกแล้วจะเหลืออยู่ประมาณ8
ครับ
ขีด ไก่เลี้ยง20 กว่าวัน22 วันไม่เกินนี้นะครับเพราะนั้นถ้าย่างออกมาแล้วมันจะได้ขนาดพอดีกับผู้บริโภคซื้อ
อืม
ให้วัคซีนยังไม่ครบเลยครับ
โอ้
ถามว่ามันปลอดภัยหรือเปล่ามันเสียหายตรงไหนเสียหายตรงที่ว่าเราจะถามหาความปลอดภัยบนพื้นฐานการผลิตอาหารหรือการกินอาหารของทุกคนได้ยังไงมันมองไม่เห็นครับ
ครับ ท่านอื่นเห็นยังไงครับเรื่องความไม่มั่นคงทางด้านอาหารเนี่ยมองยังไงฮะ
ค่ะ
เชิญครับ
ก็ฟังเพลินเลยนะคะคุณต้อยค่ะ
เหลือเคลิ้มเคลิ้มหน่อยมี
เคลิ้มมากเลยค่ะ จริงๆแล้วขอกลับมาสู่ฐานอาหารที่เป็นฐานการผลิตเนาะซึ่งเป็นหัวใจเพราะว่าบ้านเราอู่ข้าวอู่น้ำนะตอนนี้ก็แย่ลงเยอะเลยค่ะ
ฮะ
โดยอยากจะ ยกตัวอย่างภูนิเวศที่สูงเนาะเพราะว่ามาจากแม่ฮ่องสอน
ครับ แม่ฮ่องสอน
บ้านเกิดนะคะอยู่ไม่ใช่บ้านเกิดนะคะบ้านที่อยู่ณปัจจุบันอยู่แม่ฮ่องสอนค่ะก็ระบบของพื้นที่ป่านะคะเพราะว่าการผลิตมันอยู่บนฐานของทรัพยากรนะคะ
อืม
ที่นั่นก็ 95% เป็นที่สูงนะคะมีพื้นที่ปลูกนิดเดียวอย่างเงี้ยค่ะแล้วทีนี้เนี่ยพื้นที่ปลูกเองก็ถูกรุกราน
ครับ
โดยพืชที่ไม่ใช่อาหารนะคะ
อ้าวอะไรล่ะ
ยางพารานะคะ
อ๋อยางพาราโอ้ราคาดีเขาก็อยากปลูก
ยางพารา ใช่แล้วค่ะเขามีหนี้เขาก็อยากออกจากหนี้
อ่า อ่า
โทษเขาไม่ได้นะคะแต่ว่า
ครับ
ในที่สุดในอนาคตเนาะความมั่นคงจะมีเหรอถ้าเราไม่มีพื้นที่ในการปลูกพืชอาหาร
อืม
แม่ฮ่องสอนต้องสั่ง อะไรนะคะพืชอาหารต่างๆเนี่ยทั้งข้าวทั้งอะไรจากข้างนอกทั้งหมดเลย
ครับ
จะเป็นไปได้ยังไงนะคะแล้วอีกตัวหนึ่งก็คือพืชเชิงเดี่ยว
เออ ครับ
เมื่อกี้เพิ่งคุยกับคนที่ไปเยี่ยมที่น่าน ที่น่านบอกว่าโอ้โหข้าวโพดเต็มเลยข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ แสดงว่าระบบของข้าวโพดเนี่ยมันก็ เป็นลักษณะเกษตรพันธสัญญาเนาะมันก็จะเป็นลักษณะของบริษัทต่างๆไปลงทุนให้ก็จะคล้ายต้อยเลยก็คือว่ามันก็มีความเสี่ยงในเรื่องของเป็นแรงงานเท่านั้นในฟาร์มของตัวเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ขาดทุนทุกปีปิดถนนทุกปีอะไรอย่างเงี้ยค่ะอันนี้คือความเสี่ยงที่มันเกิดขึ้นนะคะทำให้ดินถูกทำลายด้วยจะเห็นข่าวเยอะมากนะที่น่านเนี่ยเดี๋ยวก็เห็ดเบื่อแล้ว
อ่า ครับ อืม อ่า ฮะ
หน่อไม้ปี๊บยังกินไม่ได้เลยมีพิษสะสม เพราะฉะนั้นกระบวนการที่ผลิต
อืม
พืชเพื่อการค้า
ครับ
มันจะทำให้ ทุกสิ่งทุกอย่างที่เป็นพิษสะสมในดินในน้ำเกิดผลกระทบมากมายอันนี้คือความเสี่ยงมาก
อืม แล้วพี่ไม่เชื่อเหรอหลักการที่เขาบอกว่าเอ๊ะเราพื้นที่ไหนมีความถนัดจะปลูกพืชอะไรก็ให้ปลูกอย่างนั้นเต็มที่ไปเลยส่วนจะได้ ได้มาตรงนี้แล้วค่อยเอามาแลกเปลี่ยนกับพื้นที่ที่มีไม่ถนัดในการปลูกพืชชนิดนั้นเช่นบางพื้นที่เหมาะกับการปลูกข้าวก็ปลูกข้าวมาทั้งจังหวัดเลยบางพื้นที่ปลูกข้าวโพดก็เอาข้าวโพดมาทั้งจังหวัดแล้วค่อยเอาเงินไปซื้อข้าวไม่คิดอย่างนั้นเหรอ
จริงๆแล้วนี่มันเป็นหลักเศรษฐศาสตร์เบื้องต้นที่เรียนมาตั้งแต่อดีตเนาะ
ฮะ
สถานการณ์ปัจจุบันมันเปลี่ยนไปเยอะเลยนะคะ
ครับ
คือจริงๆแล้วเนี่ยคำว่าการพึ่งตัวเองด้านอาหารมันต้องมีอยู่
อืม
อย่างกรณีที่น้ำท่วมเห็นภาพชัดเลยใช่ไหมมันในพื้นที่เนี่ยไปที่เชลไม่สามารถจะซื้ออะไรได้เลยมีสตางค์แต่ซื้ออะไรไม่ได้
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่ต่างคนต่างผลิตแล้วก็มาขนส่งมาให้กันเนี่ยมันก็เสียค่าขนส่งอีกอะค่ะ
ครับ
มันจริงๆแล้วมันอาจจะไม่ถูกก็ได้อะไรประมาณนี้นะคะ
อืม ครับครับเชิญครับท่านอื่นครับพี่สุมนทาเชิญครับ
ค่ะกรณีของพื้นที่ซึ่งเป็นพื้นที่วิจัยนะซึ่งชาวบ้านทำวิจัยกันเองเนี่ยก็คือว่าได้มองย้อนอดีตไปว่า เราเห็นว่ามันวิกฤตแล้วล่ะมันไม่มีความมั่นคงเพราะว่าแต่ก่อนนี้เวลาผู้เฒ่าผู้แก่บอกลูกหลานเวลาจะออกไปไหนเนี่ยเนาะก็จะบอกว่า ถูกบ่มีเสื้อผ้าฝาเฮียนเพ่กับพ่ออยู่เด้อ ถูกบ่มีเขาอยู่ท้องสินอนหลีอยู่จังใด ทีนี้คือประเด็นที่คนเฒ่าคนแก่สอนเราว่ายังไงยังไงเราก็ต้องยึดหลักพื้นที่นาเป็นหลักเพราะว่าเวลาเรามองไปที่นามัน ผู้เฒ่าสอนว่าเรื่องข้าวก็จริงแต่ว่าเวลาเราไปที่นามันไม่ใช่เฉพาะเรื่องข้าวมันคืออาหารทั้งหมดตั้งแต่โพนนาตั้งแต่โพนเถียงนาไปเลยอันนี้คือความมั่นคงที่เห็นในอดีตแต่ว่าปัจจุบันมันไม่มีเพราะว่าไอ้โพนไอ้ต้นไม้อะไรมันเอาออกหมดเลยนะคะมันทำที่นาให้โล่งเตียนเพราะว่ามันต้องให้เครื่องจักรลงไปได้อันนี้คือประเด็นแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือว่า ไม่กินเขาห่วมผ้าไม่กินปลาห่วมหวยไม่กินกล้วยห่วมหวีอันนี้คือความมั่นคงที่พูดถึงว่ามันค่อนข้างจะชัดเจนว่านั่นคือความหลากหลายของอาหารอันนี้คือประเด็นของความมั่นคงแต่ทีนี้ถามว่าณปัจจุบันนี้ไอ้สิ่งที่เรากล่าวมาสองประเด็นนี้ซึ่งพูดถึงแหล่งการผลิตในระดับครอบครัวกับเรื่องของพื้นที่สาธารณะนี้มันเหลือไหมมันไม่เหลือนะคะมันมองภาพแทบจะไม่ออกเลยว่ามันยังเหลือสิ่งพวกนี้ที่เป็นประเด็นให้พื้นที่ในชนบทได้เรียนรู้ได้ศึกษาในเรื่องของพวกนี้อันนี้คือวิกฤตแน่นอนแต่ทีนี้พอเราไปทำงานที่บอกว่าเราจะต้องมาสร้างความมั่นคงให้ได้ในระดับที่ในระดับครอบครัวก็ต้องได้ในระดับชุมชนก็ต้องได้
อืม อืม
พี่สุภาพี่ใหญ่ของพวกเราเองก็พาเราทำเนาะก็พาเราพูดถึงว่าไอ้ชนบทมันสูญสลายไปมันเสียระบบเดิมไปมันเสียวิถีเดิมไปเราต้องมาฟื้นฟูแล้วล่ะเพราะว่ามันชนบทมันคือฐานใหญ่
ครับ
เหมือนไอ้ชนบทคือตัวค้ำเศรษฐกิจของสังคมประเทศนี่หรือโลกก็แล้วแต่ถ้า ถ้าระดับชุมชนมันล่มสลายถ้าระดับบ้านนอกมันล่มสลายแน่นอนมันอยู่ไม่ได้อันนี้คือภาพมองของชาวบ้านคนหนึ่งที่อยู่ในชุมชนว่ามันวิกฤตแล้วล่ะมันต้องลุกขึ้นมาช่วยกันพูดถึงเรื่องประเด็นพวกนี้
ไอ้ความไม่มั่นคงเนี่ยถ้าดูให้ชัดแบบชาวบ้านดูแบบดูเขาเรียกเฮ็ดดูแบบอีหลีอีหลีเนี่ยมันดูได้ไหมจากของใช้ในครัวเช่นบักพริกบักเขือบักนาวข้าวคั่วก็ต้องไปซื้อรถพุ่มพวงในขณะที่ในอดีตเนี่ยมันไม่ต้องจัดการอย่างนี้มันหาตามครัวตามอะไรก็ได้แล้วใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ค่ะอันนี้เห็นได้ชัดเจนเลยถ้าจะไปพูดถึงเรื่องของไอ้พวกพริกพวกมะเขือพวกของใช้ในครัวที่เป็นเครื่องปรุงเล็กๆน้อยๆพวกนี้นะ
ฮะ
อย่างชัดเจนเลยว่าพอมันมีตู้เย็นใช่ไหม
เออเป็นไงฮะ
ถ้างั้นประเด็นแรกก็คือบอกว่าลองโยนมันทิ้งไปแล้วคุณจะเห็นความมั่นคงอาหารเกิดขึ้นในครอบครัวคุณ
เอาตู้เย็นทิ้งไป
ทิ้งไปเลยค่ะถ้าคุณ
แล้วเราจะไปหาของกินจากไหนล่ะเพราะเราไปหาของกินจากตู้เย็นน่ะ
ทีนี้เราก็จะมาเริ่มแล้วว่าถ้าเราไม่มีตู้เย็นเราจะทำยังไงทีนี้
เออ
เราต้องมาสร้างพื้นที่ที่มันเป็นอาหารที่มันมีอยู่ในตู้เย็นน่ะ
อ๋อ
ให้มันมีในระดับครอบครัว
ครับ
อันไหนที่ในระดับครอบครัวสร้างไม่ได้เราก็สร้างในระดับชุมชนต่อไป
อืม
ลองโยนทิ้งดูอันนี้เป็นประเด็นว่าไอ้ลองเอาตู้เย็นลองทิ้งดูว่าเราจะสร้างความมั่นคงได้ไหม
เออ
อันนี้เห็นได้ชัดว่าอะไรมันอยู่ในตู้เย็นหมดเลยตอนนี้
โอ้โห เออน่าสนใจทิ้งตู้เย็นเพื่อกลับมาหาความมั่นคงทางด้านอาหารพี่อ้อยครับกัลยาเห็นยังไงครับ
พี่ก็มีประสบการณ์เนาะเคยทำร้านอาหารสุขภาพมาก่อนเนี่ย
โขงสารวิน
ใช่
ตอนนั้นผมจบใหม่ๆเพื่อนผมไปสองคนมาอยู่กับพี่อ้อยอ่ะ
ค่ะ ตอนที่เริ่มมีความคิดอยากจะทำร้านอาหารเนี่ยก็สำรวจว่ามีข้าวที่ไม่ใช้สารเคมีไหม ปรากฏว่าหาไม่ได้ หาตะเวนในลำพูนเนี่ยหาไม่ได้
หาไม่ได้ ครับ
มีคนบอกว่ามีข้าวพันธุ์พื้นเมืองที่เคยปลูกพวกข้าวแก้วข้าวกล้วยข้าวกำผายอะไรอย่างเงี้ย เราก็พยายามไปหาหลายพื้นที่ในจังหวัดลำพูนนะแต่หาไม่ได้ทั้งที่คุณสมบัติของข้าวพวกนี้ก็คือชาวบ้านบอกว่ากินแล้วมันอิ่มท้อง
กินแล้วมั้ย
ทำแล้วมันได้ข้าวเยอะ
เออ
มีคุณสมบัติที่ไม่ต้องใช้ปุ๋ยใช้ยาปลูกได้โดยที่เติบโตแบบธรรมชาติได้แต่ทีนี้พอเราไปหามันไม่เจอ
ครับ
ตอนหลังเนี่ยมีเกษตรจังหวัดท่านหนึ่งไปหาได้ที่อำเภอลี้
อ๋อ
แต่เขาก็ปลูกตอนนั้นเขาปลูกไว้ให้ไก่กินนะ
อ๋อเหรอฮะ
ค่ะให้ไก่ชนกินคือมันมีปัญหาอย่างเงี้ย เราไปเจอว่าสิ่งที่เคยมีความอุดมสมบูรณ์ของธรรมชาติเดิมๆพันธุ์ข้าวที่เราเคยมีพึ่งตัวเองได้เนี่ยมันหายากเต็มทีแล้วอย่างคนที่ยังอยู่กับการผลิตแบบพื้นบ้านเนี่ยก็จะเหลือแต่แบบคนเฒ่าอ่ะคนเฒ่าคนแก่ผู้สูงอายุที่จะรู้จักคุณค่าของสิ่งเหล่านี้
เออ ครับ
เราก็รู้สึกว่าต่อไปอนาคตลูกหลานจะเป็นยังไงโดยเพราะมีลูกมีหลานเนี่ยตอนนี้ไปกินอาหารสมัยใหม่เชื่อไหมคะว่าเด็กอายุประมาณ10 ขวบเนี่ยฟอกไตแล้ว
โอ้เหรอ
ใช่กินเลไง
เล
กินพวก
ไอ้มันฝรั่งทอดเนี่ยนะ
ใช่ หมอบอกว่าใส่เกลือเยอะ
อ๋อ อ๋อโซเดียมมันเยอะ
ใช่แล้วก็ไตทำงานหนักไง
อ๋อ
ซึ่งเมื่อก่อนเราจะได้ยินว่าไตเนี่ยไตจะฟอกกันตอนอายุมากแล้วใช่ไหมแต่เดี๋ยวนี้
ใช่ครับ
พออาหารเปลี่ยนเนี่ยพฤติกรรมของการเป็นโรคการเกิดโรคที่เหมือนผู้ใหญ่เลยเนี่ยซึ่งอันนี้น่าเป็นห่วงมากยังคุยกับพี่อ้อยอยู่นะว่าเดี๋ยวนี้น่าจะมีคนทำวิจัยนะ
ครับ
คุณภาพชีวิตเนี่ยลดลงใช่ไหมเพราะพึ่งตัวเองอาหารธรรมชาติไม่มีเนี่ยก็ทำให้ คนตายเร็วขึ้นน่ะ
อ๋อเขาบอกว่าช่วงวัยหนุ่มเนี่ยหาเงินแล้วก็ทำลายสุขภาพพอวัยแก่ก็ใช้เงินแล้วก็ไปรักษาสุขภาพ
เดี๋ยวนี้นะยังไม่ทันแก่เลยอ่ะ
เออ
เดี๋ยวนี้มีโรคแปลกๆอะค่ะ
ครับ
ล่าสุดเนี่ยมีคนเล่ากำลังจะรับปริญญาเนี่ยเด็กน็อกไปเลยเป็นโรคอะไรไม่รู้
อ๋อ
หาคำตอบไม่ได้แต่พี่คิดว่าเนื่องจากรุ่นของเขาเนี่ยไม่เหมือนรุ่นเรา
ครับ
รุ่นเรายังพอได้กินผักพื้นบ้านได้กินอาหารจากธรรมชาติใช่ไหมแต่รุ่นหลังเนี่ยจะรู้จักแต่อาหารสำเร็จรูป
ครับ เออ
รู้จักแต่การเข้าไปทานอาหารฟาสต์ฟู้ดอะไรพวกนี้ภูมิต้านทาน
แดกด่วนเนี่ยไปเลย
ใช่แล้วนี่ก็คือมันสมองด้วยนะบางคนเนี่ยเรียนสูงมาแต่ว่าไม่ทันได้ทำงานไม่ทันได้ใช้ศักยภาพอะไรเลยก็เสียชีวิตแล้วอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ ครับ ครับเห็นพี่อ้อยพูดถึงประเด็นเรื่องข้าวเรามีข้าวอยู่ข้างล่างถ้าเจ้าหน้าที่ช่วยยกขึ้นมานะครับเห็นว่ามีพันธุ์ข้าวเนี่ยมันไม่ใช่ข้าวขาวข้าวกล้องข้าวอะไรใช่ไหมคนเดี๋ยวนี้เลือกซื้อข้าวไม่ค่อยเป็นนะดูแต่ถุงอย่างเดียวไอ้ถุงนี้ดีถุงนี้สะอาดแต่ไม่รู้หรอกว่าคุณค่าหรือว่าข้าวเนี่ยมันมีผลต่อสุขภาพเรายังไง พี่ต้อยจะเสริมตรงนี้ไหมครับ
คือ ผมคิดว่าเรื่องกระบวนการอาหารท้องถิ่น ซึ่งถ้ามองประเด็นเรื่องข้าวนะครับ ข้าวส่วนใหญ่เราจะรู้จักแต่ข้าวเหนียวข้าวเจ้าข้าวกอขอกับหอมมะลิ แต่ว่าถ้าดูดีๆนะครับ เรื่องอาหารเนี่ยโดยเฉพาะเรื่องข้าวเนี่ยที่อีสานเราพยายามที่จะไปเก็บรวบรวมพันธุ์ข้าวผ่านงานวิจัยท้องถิ่นนะครับ เราไปเก็บสายพันธุ์ที่เคยปลูกในลักษณะนิเวศต่างๆขึ้นมาได้ประมาณ30 กว่าสายพันธุ์ที่ผ่านการทดสอบแล้วแล้วก็พัฒนาแล้วเนี่ยครับพันธุ์บางชนิดปลูกที่สูงได้ เช่นปลูกบนเขตภูเขา
ครับ
มีพันธุ์ที่อร่อยอร่อยแล้วก็ให้ผลผลิตสูงกว่ากขอก็เยอะเช่นพญาลืมแกงมังกรแดง แกนดูพวกนี้นะครับถ้ามาต่ำนิดนึงก็เป็นแถบนาโคกนาดอนพวกนี้ก็จะเป็นข้าวหอมนางนวล
โอ้ โอ
พวก้นี้ครับ
อ่า
ถ้าที่ทามเลยก็จะเป็นข้าวเหนียวลอยข้าวเจ้าลอยซึ่งปรับตามสภาพน้ำท่วมน้ำลดน้ำลงได้อันนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องข้าวเนี่ยจึงเป็นเรื่องที่สำคัญที่บอกว่าถ้ามองเรื่องความมั่นคงด้านอาหารของชุมชนเนี่ยเขามองจากประเด็นเรื่องนี้ด้วย
อ๋อ เพราะเราถือว่าเป็น